พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พอใจกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า พอใจกับการอยู่ต่ออีกของประยุทธ์หรือเปล่า สิ่งนี้แหละครับคือปัญหาที่สำคัญของประชาธิปไตยณปัจจุบัน หลายฝ่ายให้เคารพในกฎหมายทั้งในรูปแบบและเนื้อหาของกฎหมาย สิ่งที่ต้องพูดถึง นั่นก็คือว่า ในวันนี้ประเทศของเราไม่สามารถเดินทางเดินไปข้างหน้าได้ ทั้งในหลักการและทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับนิติรัฐแล้ว เพราะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรที่ตรวจสอบในการถ่วงดุลอำนาจได้ทำมันพังทลายลงไปแล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศซึ่ง กฎหมายกฎเกณฑ์บางจำพวก ออกมาเพราะผลพวงจากการทำปฏิวัติรัฐประหาร ประเทศไทยเป็นประเทศที่กฎหมายริดรอนการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นประเทศที่กฎหมายมีกฎหมายเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นก็คือ เป็นกฎหมายทางรูปแบบแต่ขาดเสียด้วยความยุติธรรมในเนื้อหา ศาลรัฐธรรมนูญจึงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองตัดสินสร้างความชอบธรรมทุกอย่างให้กับเผด็จการอำนาจนิยมได้ครองอำนาจอยู่จนถึงปัจจุบัน ถ้าหากกฎหมายไม่สอดคล้องกับคุณค่าดังกล่าวการบังคับใช้กฎหมายก็จะมีปัญหา ยิ่งการตีความของศาลรัฐธรรมนูญการวินิจฉัยกฎหมายให้สอดคล้องกับเนื้อหา และเจตจำนงของกฎหมายแต่ก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่เพราะ อำนาจเผด็จการไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยดังนั้นจึงออกแบบกลไกรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นแสดงให้เห็นแล้วว่าหลังจากนั้นมา การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นก็เพื่อที่จะรองรับการสืบทอดอำนาจของเผด็จการทหารอำนาจนิยม นี่แหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญยอมรับประกาศยอมรับคำสั่งรวมถึงยอมรับกฎหมายสูงสุดที่มาจากคณะรัฐประหาร ศาลรัฐธรรมนูญจึงขาดความเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นจากประชาชน และที่สำคัญที่สุดศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถใช้รัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ทางกฎหมายที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญได้ เมื่อเป็นแบบนั้นสังคมก็จึงกลายเป็นปัญหาทันทีเพราะว่าประชาชนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมเลย หากกล่าวเช่นนี้ก็คงนึกถึงย้อนไปในอดีตที่ว่าครั้งหนึ่งเคยมีการยุบพรรคการเมืองเคยตัดสิทธิ์ของบุคคลที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง นี่แหละครับคือสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญทำกับฝ่ายประชาธิปไตย แต่อีกปัญหาหนึ่งที่ทุกคนคงได้รับรู้ในเมื่อวานนี้นั่นก็คือคำวินิจฉัยที่ออกมาบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่อได้โดยไม่ผิดนั่นมันถูกหรือไม่ครับพี่น้อง เรามาสังเกตกันครับสามประการกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญหลอกลวงประชาชนแต่ปิดยังไงก็ปิดไม่มิด ประการแรก ศาลไม่มีการอ้างรายงานการประชุมกรรมาธิการที่ต้องนับอายุนายกรัฐมนตรีก่อนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่คือประเด็นที่ศาลตั้งคำถามและโต้ตอบแต่สิ่งที่ศาลโต้ตอบนั้นก็โต้ตอบไม่ครบ สิ่งที่ศาลโต้ตอบนั้นศาลระบุเอาไว้ว่า ความเห็นของค